สวัสดีพี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์เจ้าทุกท่านนะคะ วันนี้วันพุธที่ 7 มกราคม 2026 นะคะ พี่น้องคะ เราซึ่งเป็นคุณพ่อคุณแม่นะคะ เราเคยมีประสบการณ์ที่เป็นห่วงลูกจะเกิดอันตราย เป็นห่วงพวกเขาว่าพวกเขาจะไม่ปลอดภัย แต่ลูกๆกลับตอบสนองความเป็นห่วงของเราโดยการเพิกเฉย หรือไม่แยแสความรู้สึกของเราเลยนะคะ พี่น้องอาจจะมีประสบการณ์ในลักษณะนี้นะคะ ในพระคัมภีร์ก็มีสถานการณ์ที่คล้ายคลึงกันเหมือนกัน ดูเหมือนว่าลูกที่มีท่าทีในลักษณะนี้เนี่ยจะเหมือนจะเป็นลูกอกตัญญูนะคะ แต่ว่ามันมีเหตุผลเบื้องหลังที่ลึกซึ้งมากไปกว่านั้น ที่ไม่เหมือนกับที่พ่อแม่ได้คิดไว้นะคะ เรามาดูพระคัมภีร์ตอนนี้ด้วยกันดีกว่านะคะ หัวข้อในวันนี้ก็คือว่าท่าทีที่ถูกต้องของการเป็นลูกและเป็นแม่ที่พระเจ้าพอใจ เป็นเรื่องราวของพระเยซูกับคุณพ่อคุณแม่นั่นเองนะคะ อยู่ในลูกาบทที่ 2 51 52 ลูกาบทที่ 2 51 52 ซึ่งมีใจความว่า แล้วพระกุมารก็ลงไปกับเขา ไปยังเมืองนาซาเรต อยู่ใต้การปกครองของเขา มารดาก็เก็บเรื่องราวทั้งหมดนั้นไว้ในใจ พระเยซูก็ได้จำเริญขึ้นในด้านสติปัญญา ในด้านร่างกาย และเป็นที่ชอบจำเพาะพระเจ้า และต่อหน้าคนทั้งปวงด้วย เหตุการณ์นี้นะคะเกิดขึ้นแล้วหลังจากที่นางมารีและโยเซฟได้พบพระเยซูในพระวิหารกรุงเยรูซาเล็มแล้ว ทั้งสองก็ต่างดีใจและก็โล่งอกนะคะ เมื่อพบว่าพระเยซูนั้นปลอดภัยดี แต่พวกเขากลับไม่เข้าใจ และก็รู้สึกตกใจ ว่าทำไมการเที่ยวหาลูกชายเป็นสิ่งที่แปลกเหรอ เป็นความผิดปกติเหรอ ทำไมพระเยซูจึงพูดว่าท่านเที่ยวหาฉันทำไม ท่านไม่ทราบหรือว่าฉันต้องอยู่ในพระนิเวศแห่งพระบิดาของฉัน พระเยซูรักพระคำพระเจ้านะคะ พระเยซูได้อยู่ในพระวิหารของพระเจ้าโดยการพูดคุยไต่ถามกับพวกอาจารย์ พระองค์ก็คงจะอยากอยู่ในพระนิเวศของพระบิดา อยากที่จะใกล้ชิดกับพระเจ้าพระบิดาด้วยนะคะ ดังนั้นเหตุการณ์นี้เนี่ยมันเกิดขึ้นระยะเวลาอยู่ประมาณ 3 วันด้วยกัน ดังนั้นตัวพระเยซูเนี่ยก็อยู่ในพระวิหารเป็นเวลาถึง 3 วัน มันก็คงเป็นเวลาที่เพียงพอแล้วที่พระเยซูเนี่ยจะต้องเชื่อฟังแล้วก็ลงไปกับคุณพ่อคุณแม่นะคะ ดังนั้นพระคัมภีร์ตรงนี้จึงกล่าวว่า เมื่อกุมารลงไปกับเขา ก็ยัง ไปยังกรุงนาซาเรตอยู่ใต้การปกครองของเขา มารดาก็เก็บเรื่องราวทั้งหมดนี้ไว้ในใจ การอยู่ภายใต้การปกครองตรงนี้นะคะ เป็นความถ่อมใจอย่างสูงสุดของลูกในการให้เกียรติคุณพ่อคุณแม่ของตนเอง ซึ่งในเวลานั้นเราถือว่าเป็นจริยธรรมของชาวตะวันออกด้วย ถึงแม้ว่าในเวลานั้นถ้าพวกเขาสร้างบ้านเรือนใหญ่โตหรูหราให้พ่อแม่อยู่ เลี้ยงดูพ่อแม่ด้วยเครื่องนุ่งห่มชั้นดี อาหารราคาแพงหรูหรา แต่ถ้าลูกๆนะคะมีใจที่เย่อหยิ่ง มีใจยโสโอหัง ต่อพ่อแม่แล้วก็เราก็ยังถือว่าลูกเนี่ยเป็นลูกที่อกตัญญูต่อพ่อแม่อยู่นะคะ ดังนั้นเรื่องราวนี้จึงเป็นสิ่งที่กำลังชี้เราให้เรามองเห็นว่า ดังนั้นการเติมเต็มความจำเป็นฝ่ายร่างกาย เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้น เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นของความกตัญญู การเชื่อฟังและการให้เกียรติพ่อแม่ต่างหาก ที่จะเป็นส่วนสำคัญในการเติมเต็มฝ่ายจิตวิญญาณของพวกเขา หรือฝ่ายจิตใจของพวกเขา และถ้าสมมติว่าพ่อแม่เราไม่ได้เชื่อพระเจ้า ดีไปกว่านั้นเสียอีก ถ้าเราสามารถนำพ่อแม่เรามาเชื่อในพระเยซูได้ ก็จะเป็นการเติมเต็มฝ่ายวิญญาณที่เพียบพร้อมอย่างครบบริบูรณ์ พี่น้องคะ พ่อแม่โดยเฉพาะพ่อแม่ที่เป็นคริสเตียนเนี่ย พวกเขาจะแฮปปี้มากๆ หากลูกเนี่ยยำเกรงพระเจ้า แล้วก็ใกล้ชิดติดตามพระเจ้าเสมอต้นเสมอปลาย บางครั้งพ่อแม่ไม่ขออะไรเลย ขอเพียงแค่ว่า เอ๊ะ ลูกเฝ้าเดี่ยวไหม ลูกอ่านพระคัมภีร์หรือเปล่า ลูกนมัสการพระเจ้าเนี่ยตั้งใจไหม เล่นโทรศัพท์คุยกับเพื่อนไหมคะ อันนี้คือความอยากได้ที่สุดในความเป็นคุณพ่อคุณแม่ของเรา และยิ่งถ้าเราเป็นคุณแม่นะคะ แม่แม่เนี่ยจะรู้จักสังเกตลูก เรากำลังมองดูลูกๆของเราที่ เอ๊ะ กำลังพวกเขาคิดอะไรอยู่ พวกเขากำลังพูดเนี่ย สิ่งที่พวกเขาพูดมาเนี่ย เขาเข้าใจไหมว่าเขาพูดอะไร พวกเขามีชีวิตที่มีการกระทำอะไรที่ดีอยู่ในสายตาพระเจ้าไหม หรือว่าอยู่นอกลู่นอกทางของพระเจ้า ดังนั้นนางมารีเนี่ยก็เป็นหญิงคนหนึ่งที่เก็บเรื่องราวที่เขาได้เห็น ที่เขาได้ฟัง ที่เขาได้ตระหนักรู้ เก็บสิ่งเหล่านั้นเนี่ยไว้ในใจ เก็บไว้เพื่อจะพิจารณาใคร่ครวญและอธิษฐานเผื่อลูกๆด้วยความสุขุมรอบคอบ พินิจพิจารณาว่า เอ้ย ลูกของเขากำลังเติบโตฝ่ายร่างกาย กำลังเติบโตฝ่ายวิญญาณ กำลังเติบโตฝ่ายสติปัญญาในการติดตามพระเจ้า เป็นที่พอใจพระเจ้าและเป็นที่พอใจมนุษย์ด้วยนะคะ ดังนั้นเราในฐานะที่เราเป็นคุณพ่อคุณแม่เราก็ควรที่จะมี ท่าทีแบบนี้ ที่เก็บข้อมูลของลูกๆสังเกตการอย่างดีลูกๆของเรามีความผิดปกติอะไรหรือเปล่า พวกเขาเนี่ย ส่งการบ้านไหมนะเราต้องตรวจสอบพวกเขาไปโบสถ์พวกเขาไปโบสถ์จริงๆหรือเปล่า ไม่ได้หมายถึงว่าเราไม่ เชื่อใจลูกๆแต่มันเป็นการปกป้องลูกๆออกจาก สถานการณ์ที่ไม่ดี นะคะเราจำเป็นจะต้องดูแลลูกๆในเรื่องนี้เพราะว่าลูกๆเนี่ยยังอยู่ภายใต้การปกครองของเราอยู่ นี่เป็นเหตุว่าทำไมพ่อแม่จึงรู้สึก ถูกเวลาที่พวกเขาเนี่ยไปตามหาพระเยซู แล้วก็รู้สึกทุกข์ใจจังเลยทำไมพระเยซูทำกับเขาแบบนี้มันก็เป็นความถูกต้องที่พ่อแม่จะรู้สึกแบบนั้น แต่ลูกๆก็ต้องมีความเข้าใจว่าการที่เราจะต้องแจ้งให้ทราบเราจะต้องเติบโตฝ่ายจิตฝ่ายร่างกายที่เราจะต้องรับผิดชอบตัวเองได้ดี นะ เราก็ต้องทำเต็มที่เหมือนกัน ถ้าเราบอกว่าเราทำเราก็ต้องทำจริงๆคือเราต้องถือคำสัตย์เราต้องมีเครดิตในคำพูดของเรา ดังนั้นนี่คือสิ่งที่เราจะต้องเรียนรู้ด้วยกันฝ่ายลูกๆก็ต้องปรับตัวเข้าหาคุณพ่อคุณแม่ที่มีเป็นความเป็นห่วงเป็นใย ความปลอดภัยของเรา และ ลูกๆและคุณพ่อคุณแม่ก็ต้องอธิษฐานเผื่อลูกๆและที่สำคัญการอธิษฐานตรงนี้นะคะจะทำให้ลูกๆเนี่ยเติบโตในฝ่ายจริยธรรมของคริสเตียนที่มันมีความสุภาพเรียบร้อยอยู่ข้างในเราด้วยนะคะ เราซึ่งเป็นคุณพ่อคุณแม่เราควรที่จะเลี้ยงลูกให้เติบโตในด้านจิตวิญญาณโดยการสอนพวกเขาให้มีความเชื่อในพระเจ้า และอย่าเหมาเองว่าเราเกิดในครอบครัวคริสเตียนลูกๆก็จะเป็นคริสเตียน จะเชื่อพระเจ้าจะเอาพระเจ้าเหมือนที่เราเอา นะคะ บางครอบครัวเนี่ยเหมาคิดอย่างนั้นแต่สุดท้ายถึงได้เข้าใจว่าอ้าวลูกๆไม่ได้ อยากที่จะเชื่อพระเยซูนั่นก็เป็นปัญหาอีกอันหนึ่งที่ก่อเกิดและทำให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยเริ่มที่จะใส่ใจในเรื่องของความรอดของลูกๆเพิ่มขึ้นนะคะ ดังนั้นนี่คือสิ่งที่เราพ่อแม่ไม่ควรละเลยเพราะว่าความรอดเนี่ยเป็นของขวัญที่ดีที่สุดที่เราควรมอบให้กับลูกๆเรานะคะนำพวกเขาด้วยชีวิตที่เป็นแบบอย่างของเราเราต้องรู้จักปกป้องลูกๆจากการเสพติดที่น่ากลัวที่สุดในปัจจุบันก็คือการเสพติดมือถือ การเสพติดมือถือนะคะเริ่มต้นตั้งแต่เด็กสามารถจับมือถือได้เนี่ย จน สามารถทำลายชีวิตของเด็กวัยรุ่น คนหนึ่งได้เลยนะคะ ดังนั้นการติดมือถือของลูกๆเนี่ย เราก็ต้องรู้จักบังคับใจตัวเอง ต้องรู้จักสอนลูก เล่นเป็นเวลา เล่นได้วันละกี่ชั่วโมง หรือเล่นได้เฉพาะวันเสาร์อาทิตย์เท่านั้น ต้องทำการบ้านให้เสร็จก่อน ถึงจะเล่นได้ในช่วงเสาร์อาทิตย์ จันทร์ถึงศุกร์ห้ามเล่น ดูหนังสือได้ อ่านหนังสือได้ อ่านพระคัมภีร์ให้เสร็จก่อน แล้วค่อยดูหนังสือการ์ตูนนะคะ มันจะต้องมีวินัยที่ก่อเกิด คุณพ่อคุณแม่ต้องจัดพูดคุยกันเองที่บ้านนะคะ เราต้องช่วยลูกๆตัดมือถือให้ได้ ถ้าลูกๆของเราเนี่ยติดมือถือ เพราะการติดมือถือนะคะ นำพวกเขาเนี่ยออกห่างจากการเรียน เขาไม่อยากจะสนใจการเรียนแล้วนะคะ เพราะเขามีอย่างอื่นสนใจมากกว่า เขาจะออกห่างจากครอบครัว ปฏิสัมพันธ์ ความสัมพันธ์กับครอบครัวก็แย่ลง เขาจะออกห่างพระเจ้า เขาไม่ได้สนใจว่าเขากำลังนมัสการพระเจ้าอยู่ แต่เขาสนใจว่าตอนนี้เกมของเขา เขาชนะหรือเขาแพ้ ด้วยเหตุนี้นะคะ คริสตจักรก็เลยมีเป้าหมายอันหนึ่งที่เราจะเดินไปด้วยกันก็คือลดมือถือเพิ่มพระคัมภีร์ เราจำเป็นจะต้องสอนให้ลูกๆเนี่ยรักพระคำพระเจ้า พาลูกๆอ่านพระคัมภีร์ด้วยกัน เพราะว่าพระคำของพระเจ้ามีฤทธิ์เดชนะคะพี่น้อง สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของคนได้ ไม่ว่าเราจะดื้อขนาดไหนพระเจ้าเปลี่ยนได้ เพื่อพ่อแม่ลูกจะมีท่าทีที่ถูกต้องในการติดตามพระเจ้า และจะทำให้พระเจ้าพอใจ ดังนั้นนี่คือเป้าหมายสำหรับเราในวันนี้นะคะ ขอให้เราเก็บเรื่องนี้ไว้ในครอบครัวของเราที่เราจะทำไปด้วยกันด้วยเนาะ อธิษฐานด้วยกันนะคะ พระเจ้าคะ ขอบคุณพระองค์ผ่านทางเรื่องราวของพระเยซูในวัยเด็ก แม้ว่าจะดูเหมือนพระเยซูไม่ได้กตัญญูต่อพ่อแม่ แต่มันเป็นการปรับตัวไปด้วยกันระหว่างลูกที่จะต้องเข้าใจถึงความเป็นห่วงเป็นใยของคุณพ่อคุณแม่ และพ่อแม่ก็ต้องรู้เบื้องหลังเหตุผลของลูกๆในการทำแบบนั้น ที่เราจะปรับตัวเข้าหากัน รักพระเจ้า ยำเกรงพระเจ้า รักพระคำของพระเจ้าไปด้วยกัน ขอพระเจ้าได้ทรงโปรดช่วยเหลือสำหรับครอบครัวบางครอบครัวที่มีปัญหาเรื่องวัยรุ่นติดมือถือ เด็กๆติดมือถือ ขอให้เรามีไหวพริบที่มาจากพระเจ้า ที่เราจะก้าวข้ามพาลูกๆของเรา ที่จะนำพวกเขาผ่านสิ่งเหล่านี้ไปได้ ขอพระเจ้าได้ทรงโปรดช่วยเหลือตลอดทั้งวันของเราได้รับการปกป้องจากพระเจ้าด้วย อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องนะคะ สวัสดีค่ะ